1204 สกาวาทีถามว่า อรูปภพมีอยู่ อรูปภพเป็นภพ เป็นคติ เป็นสัตตาวาส เป็นสงสาร เป็นกำเนิด เป็นวิญญาณฐิติ เป็นการได้อัตภาพหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า อันตราภพมีอยู่ อันตราภพเป็นภพ เป็นคติ เป็นสัตตาวาส เป็นสงสาร เป็นกำเนิด เป็นวิญญาณฐิติ เป็นการได้อัตภาพหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า กรรมอันยังสัตว์ให้เข้าถึงอรูปภพมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า กรรมอันยังสัตว์ให้เข้าถึงอันตราภพมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สัตว์ผู้เข้าถึงอรูปภพมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัตว์ผู้เข้าถึงอันตราภพมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สัตว์ทั้งหลายเกิดอยู่ แก่อยู่ ตายอยู่ จุติอยู่ อุปบัติอยู่ ในอรูปภพหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัตว์ทั้งหลายเกิดอยู่ แก่อยู่ ตายอยู่ จุติอยู่ อุปบัติอยู่ ในอันตราภพหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีอยู่ในอรูปภพหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีอยู่ในอันตราภพหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า อรูปภพเป็นจตุโวการภพ ภพที่มีขันธ์สี่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า อันตราภพเป็นจตุโวการภพหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น